เรื่องเล่าผี ตอน
ผีเข้าสิงกลางงานเลี้ยง เรื่องราวที่พี่น้อง กำลังจะได้รับชมกันต่อไปนี้ ก็เป็นประสบการณ์ลี้ลับ ที่คุณสายธาร เคยได้ไปพบเจอมาครับ โดยคุณสายธารได้เขียนมาเล่าว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ9ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราเพิ่งจะอายุได้16ปี แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนั้น คุณน้าของเรา ผู้ซึ่งเป็นน้องชายของแม่ เขากำลังจะมีงานแต่ง แล้วช่วงวันก่อนหน้าที่จะเดินทางไปแต่งเมีย ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนกลางคืนที่บ้านของน้าได้มีการจัดงานเลี้ยงแขก มีการกินเลี้ยงกันของชาวบ้านฝั่งเจ้าบ่าว และช่วงนั้น พี่ชายของเราที่เป็นทหารเกณฑ์ แกได้ลาพักกลับมาบ้าน10วันพอดี และแกได้พาแฟนใหม่มาบ้านด้วย ซึ่งผู้หญิงคนที่เป็นแฟนใหม่ของพี่ชายนั้น เขาเป็นคนมีของ และฝักใฝ่ไปทางด้านไสยศาสตร์อยู่พอประมาณ คืนนั้น ได้มีวงดนตรีมาเล่นที่งานอีกด้วย ทำให้ผู้คนที่มาร่วมงาน ต่างก็ครึกครื้นกันเป็นอย่างมาก แต่ในขณะที่วงดนตรี กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน อยู่ดีๆ พี่ชายและเมียของเขาก็มีอาการแปลกๆดูเหมือนกับคนที่โดนผีเข้า จากนั้นพี่ชายได้เดินไปหอบเอาฟางข้าวจะนำมาเผาบ้าน ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นพากันแตกตื่น ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และวงดนตรีเขาก็หยุดเล่นกันไปเลย จากนั้นแฟนสาวของพี่ชาย เขาก็ร้องโหยหวนขึ้นมา จนบ้านงานนั้นชุลมุนวุ่นวายกันไปหมด พวกผู้ใหญ่ ก็ได้ช่วยกันจับตัวพี่ชาย แยกให้ไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่หน้าบ้าน และแล้ว แฟนของพี่ชาย ก็พูดจาแปลกๆออกมาว่า
จะไม่มีใครเอามันอยู่หรอก มันจะต้องกลับมากราบตีนกูอยู่ตรงนี้
เหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นนั้น ก็ทำให้ชาวบ้าน ต่างพากันขนลุกขนพองกันทั่วหน้า ผ่านไปแค่ชั่วอึดใจ ผู้หญิงที่เป็นแฟนของพี่ชายเรานั้น เขาก็ได้พนมมือขึ้นมา แล้วพูดภาษาแปลกๆ คล้ายกับเป็นบทสวดคาถาอะไรสักอย่างที่ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง ส่วนทางพี่ชายของเรานั้น เขาก็มีอาการแปลกๆ พูดจาฟังไม่ได้ศัพท์ มีชาวบ้าน 4-5 คน ช่วยกันจับเอาไว้ แต่ก็แทบจะไม่สามารถรับมือกับเรี่ยวแรงอันมหาศาลของพี่ชายเราได้ ซึ่งทุกคนต่างประหลาดใจมาก ที่ว่าทำไมเขาถึงได้มีแรงเยอะขนาดนี้ แล้วอยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นก็ชี้หน้าแม่เราแล้วด่าขึ้นมาว่า มึงมันไม่ดี ตอนทำบุญให้กูไม่เคยเอาหมากเอาผ้าไหมให้กูเลย ทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้น ต่างพากันประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะผู้หญิงคนดังกล่าว จากที่เธอพูดเป็นภาษาไทย แต่อยู่ดีๆ กลับกลายมาพูดภาษาอีสานเหมือนคนแถวบ้านเรา แถมยังเป็นเสียงคล้ายคนแก่อีกด้วย จนผู้เฒ่าคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ได้พูดขึ้นมาว่า หรือนี่จะเป็นวิญญาณของคุณยาย ที่แกเสียไปแล้วเมื่อ6 ปีก่อน ผู้หญิงคนนั้นยังได้พูดออกมาอีกว่า พวกเอ็งพากันจัดงาน มีวงดนตรีเล่นกันสนุกสนาน แต่ไม่มีใครไปจุดธูปบอกกล่าวกูเลยสักคน พอได้ฟังอย่างนั้น แม่ของเราก็ร้องไห้โฮขึ้นมาทันที เพราะสิ่งที่แฟนของพี่ชายเขาพูดออกมานั้น แม่เราไม่ได้ทำจริงๆน้าชายเลยถามแม่เราว่า อ้าวเอ้ย บ่ได้จุดธูปบอกแม่ติ แม่เราเลยตอบไปว่า บ่ ค่อยลืมบอก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ถึงกับอึ้งกันทั่วหน้า จากนั้น พอพี่ชายของเราเริ่มสงบลงมาบ้างแล้ว เขาก็เดินมานั่งก้มหน้า ร้องไห้อยู่ตรงหน้าแฟนสาวของเขา ซึ่งชาวบ้านต่างพากันงุนงง ว่าเขาทำแบบนั้นทำไม แต่อาการของแฟนพี่ชายนั้น มันคิดเป็นอื่นไปไม่ได้เลย นั่นเขาถูกวิญญาณของยายเราเข้าสิงอยู่แน่นอน จากนั้นแกก็หันมาทางเรา แล้วพูดว่า
หลานเอ้ย แม่ใหญ่คิดฮอดหลาย
จากนั้นแกก็หันไปบอกแม่เราว่า
กูหิวหมาก กูอยากกินหมาก เอาหมากเอาพลูมาให้กูกินแน่
พอแกพูดจบ แม่เราเลยรีบไปหาหมากหาพลูมาให้แกเคี้ยว พอแฟนพี่ชาย ที่กำลังถูกวิญญาณของยายเข้าสิง ได้เคี้ยวหมากจนเป็นที่พอใจแล้ว แกก็ได้บอกว่า
มื้ออื่นไปงานแต่ง ให้เอาหลานกูไปนำ
พี่ชายของเราก็ก้มลงกราบ แล้วผู้หญิงคนนั้น ก็พูดขึ้นมาอีกว่า
กูไปก่อน
จากนั้นก็คายหมากทิ้ง แล้วแกก็หลับลงไป พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้ว พวกผู้ใหญ่ ก็พากันประคองผู้หญิงคนนั้น กับพี่ชายของเรา กลับไปนอนพักผ่อนที่บ้าน แล้วงานเลี้ยงในคืนนั้น ก็เลิกราไปโดยปริยาย พอมาถึงตอนเช้า พี่ชายและแฟนของเขา ก็ตื่นขึ้นมา และพบความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แฟนของพี่ชาย จึงถามแม่เราว่า หนูเป็นอะไรคะ ทำไมหนูถึงปวดฟัน และมีแต่น้ำหมากในปากของหนู แม่เราจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้เธอฟัง ซึ่งเธอเองก็ขนลุกเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน และทุกวันนี้ ถ้าหากจะมีงาน หรือจะจัดงานอะไร แม่เราท่านจะไม่ลืมจุดธูป บอกกล่าวคุณยายอีกเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณสายธาร ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ